สวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับ ซึ่งในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วครับ กับโปรแกรมการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 16 กรกฎาคม 2567 โดยที่ในโปรแกรมวันนี้ครับ แม้ว่าจะมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกให้ได้ตามกัน แต่คู่ที่น่าสนใจของวันนี้ ผมก็ยังมีเกมในศึกบราซิลซีรีเอมาให้ได้ติดตามกันด้วยครับ ซึ่งในส่วนของโปรแกรมจะมีเกมคู่ไหนและเวลาไหนกันบ้างนั้น เราก็มาตามกันไปพร้อมๆกันเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมกันนะครับ ผมก็ขอไปสรุปผลงานกับทิศทางในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนสำหรับผลงานกับทิศทางในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ก็ถือว่ามาถูกทางเข้าเป้าเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นครับ โดยก็เป็นเกมที่ทางด้านฮาฟนับยอดูก็มาเล่นเครื่องกด 2 ประตูรวด ในช่วงครึ่งหลังก็จึงทำให้ทีมของพวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้ในรังของตัวเอง เหนือทางฝั่งโคปาโวกไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับ และสำหรับในเกมคู่นี้ผมแค่อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นไป ก็จึงทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ ก็ยังชี้ถูกจุดเข้าเป้าแบบใสๆครับ ส่วนในคู่ที่เหลือแม้ว่าจะไม่เข้าเป้ามา แต่ในวันนี้ครับผมก็ได้จัดหาคู่ที่น่าจะทำเงินทำกำไรมาให้ได้แก้ตัวกันเหมือนเช่นเคยครับ และสำหรับโปรแกรมที่ก็ได้มีมาฝากกันในวันนี้ครับโดยเกมคู่แรกครับแชมร็อคโรเวอร์ก็จะพบกับทางด้านไวกิงเกอร์เรยาวิกเกมคู่ที่2ครับยูเวนตูเด้ก็จะพบกับทางด้านแอตเลติโก้ มิไนโร่และเกมที่ 3 คู่สุดท้ายโครินเธียนก็จะพบกับทางด้านคริคูม่าแต่ก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันครับผมและทีมงานก็ขอฝากกันไว้ด้วยครับกับช่องทางติดต่อ @s74 ตัวที่เราก็จะได้ใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับเกมในคู่แรกเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็ไปเริ่มกันก่อนกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกนัดที่ 2 ครับที่ในเกมนี้ครับเจ้าบ้านแชมร็อคโรเวอร์ก็จะพบกับทางด้านไวกิงเกอร์เรยาวิกและกับราคาไมก้าที่เปิดมาในเกมคู่นี้เลทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันครับและถ้าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันของทั้ง2ทีมในเกมนัดที่ผ่านมาทางฝั่งของแชมร็อคโรเวอร์ก็เพิ่งจะบุกไปเจ๊าให้กับทางด้านไวกิงเกอร์เรยาวิกมาแบบที่ทำอะไรกันไม่ได้โดยสกอร์ก็จบไปที่ 0-0 ครับและถ้าเราจะมาดูรายละเอียดในเกมนัดนั้นก็ดูจะเป็นทางฝั่งของด้านไวกิงเกอร์เรยาวิกที่พวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายครองเกมได้เหนือกว่าแต่ในจังหวะจบสกอร์นั้นก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับและถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างแชมร็อคโรเวอร์ในตอนนี้ผลงานจาก 5 เกมหลังสุดก็มีเกมที่สะดุดแพ้ไปถึง 2 เกมครับและแม้ว่าถ้าดูจากภาพรวมแล้วผลงานของพวกเขาอาจจะยังไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่แต่กับผลงานใน 2 เกมหลังครับแชมร็อคโรเวอร์ก็ยังเปิดบ้านเอาชนะดันดาร์กไปในเกมลีกด้วยสกอร์ 1-0 แล้วพวกเขาก็ยังเพิ่งจะบุกไปเจ๊าให้กับทางด้านไวกิงเกอร์เลวิกมาในเกมนัดที่ผ่านมาครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนเองในตอนนี้ครับแม้ว่าในเกมนัดที่ผ่านมาไวกิงเกอร์เลยวิกอาจจะจบสกอร์มาไม่ได้ในเกมที่เจอกับทางด้านแชมร็อคโรเวอร์แต่ทว่าถ้าเราดูจากผลงานภาพรวมในตอนนี้แล้วก็เป็น 13 เกมติดต่อกันมาแล้วครับที่ไวกิงเกอร์เลยวิกก็ยังคงไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวโดยที่ผลงานจาก 5 เกมหลังถ้าเราจะไม่นับผลงานเกมที่เจอกับทางด้านแชมร็อคโรเวอร์แล้วไวกิงเกอร์เรยวิกนั้นก็ยังมีเกมที่เอาชนะเซนจานานและทางด้านเฟมเรยวิกในเกมฟุตบอลลีกในประเทศไป 2 เกมและก็เสมอให้กับทางด้าน KR เรยวิกกับเซนจานานไปอีก 2 เกมครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มาในตอนนี้ ราคานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคาเสมอกันนะครับโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นแชมร็อคโรเวอร์เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.97 แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านไวกิงเกอร์เรยาวิกในตอนนี้ rate ราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.80 ครับและสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นไวกิงเกอร์เรยาวิกมากกว่าครับซึ่งในเกมนี้ครับแม้ว่าราคาในตอนนี้จะเปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันก็ตาม แต่ถ้าเราจะมาดูจาก rate ราคาค่าน้ำที่ให้มาแล้ว แล้วก็เอามาบวกกับสถิติที่ออกมาในเกมนัดที่ผ่านมาทั้งหมด ซึ่งปัจจัยที่อย่างก็ได้บอกไปนั้น ส่วนใหญ่มันก็ยังคงบ่งบอกนะครับว่าทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังคงมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้มากกว่าในเกมนัดนี้ และยิ่งในตอนนี้เองครับกับกระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอียงไปในทางฝั่งของทีมเยือนมากกว่าอีก ดังนั้นสำหรับในเกมคู่นี้ผมก็ไม่คิดนานนะครับผมก็ขอเลือกอยู่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างไวกิงเกอร์เลวิกก็น่าจะดีที่สุดครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ไวกิงเกอร์เจอชัยครับ กับเกมในคู่ต่อมาเราก็มาต่อกันที่ศึกบราซิลซีรีเอในช่วงเช้านะครับ โดยที่ในเกมนี้ครับ เจ้าบ้านยูเวนตูเด้ก็จะเปิดรังพบกับทางด้านแอตเลติโก้ มิไนโรและสำหรับราคาแมก้านก่อนเกมที่เปิดมาในคู่นี้ก็อยู่ที่ราคาปอปาตากลมหรือ 0.25 ในตอนนี้ครับ ซึ่งสำหรับผลงานของทั้งคู่นะครับ ถ้าเราจะมาดูจากภาพรวมในตอนนี้แล้ว ทีมที่ทำผลงานได้ดีกว่า ก็น่าจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านมากกว่านะครับ เพราะจากใน 5 เกมหลังแม้ทางฝั่งเจ้าบ้านยูเวนตูเด้จะมีเกมที่แพ้มาถึง 2 เกมก็จริง แต่ถ้าเราจะมาดูผลงานใน 3 เกมหลังสุดแล้ว ทางฝั่งของเจ้าบ้านนั้นก็ยังคงไม่แพ้ใครมา 3 เกมติดต่อกัน และกับผลงานที่สำคัญนะครับ พวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะมาได้ทั้งเกรมิโอปอโต อินเตอร์นาซิอองนาวซึ่งแม้ว่าในเกมนัดที่ผ่านมา พวกเขาก็จะเปิดรังเสมอกับทางด้านอินเตอร์นาซิอองนาวมาอีกหนึ่งเกมก็ตามครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้ แม้ว่าจาก 5 เกมหลัง พวกเขาก็จะเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเหมือนกันกับทางฝั่งเจ้าถิ่นก็จริงครับ แต่ถ้าเราจะมาดูจากผลงานใน 3 เกมหลังแล้วแอตเลติโก้ มิไนโรก็ยังแพ้ไป 2 เกมติดให้กับทางด้านฟลาเมโกและโฟตาโบโกอาเจมาครับ โดยที่กับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมานะครับ พวกเขาก็กลับมาแก้ตัวได้ด้วยการเปิดรังเอาชนะซาเปาโลมาด้วยสกอร์2-1 ครับ และถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในการเจอกันนั้น ก็กลับกลายเป็นทางฝั่งของด้านทีมเยือนที่ก็มีผลงานที่เหนือกว่าครับ เพราะ 10 ครั้งหลังที่เจอกันแอตเลติโก้ มิไนโรก็ยังสามารถเอาชนะยูเวนตูเด้ไปได้ถึง 9 ครั้ง แล้วพวกเขาครับก็ยังแพ้กับทางด้านยูเวนตูเด้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และกับผลงานในการเจอกันในครั้งหลังสุด ก็เป็นทางฝั่งของยูเวนตูเด้ครับที่ก็เป็นฝ่ายบุกไปแพ้กับทางด้านแอตเลติโก้ มิไนโรไปถึงถิ่นด้วยสกอร์0-1 ครับ และถ้าเราจะมาดูจาก rate ราคาไมก้าที่ให้มาในตอนนี้ ราคานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา 0.25 ครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นยูเวนตูเด้ rate ราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.07 แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างแอตเลติโก้ มิไนโรในตอนนี้ rate ราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.83 และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอียงไปทางฝั่งของด้านทีมเยือนมากกว่าครับสำหรับในเกมคู่นี้แม้ว่าถ้าเราจะมาดูจากกระแสและราคาค่าน้ำที่ออกมาแล้ว ก็ดูจะเป็นทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างแอตเลติโก้ มิไนโรครับที่พวกเขาก็น่าจะมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้มากกว่า แต่ถ้าเราจะเอาผลงานปัจจุบันของเจ้าบ้านมาวัดแล้ว ผมเองก็ยังคงมองว่าทางฝั่งของยูเวนตูเด้ก็ไม่น่าจะพ่ายคารังไปในเกมนัดนี้ได้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจะขอชี้ชัดไปที่อยู่ยูเวนตูเด้ลุ้นเฮในรังครับ แล้วก็มาถึงกันในเกมคู่สุดท้ายครับ ซึ่งในเกมในนี้ครับกับศึกบราซิลซีรีเอในช่วง 7 โมงตรง โดยเจ้าบ้านโครินเธียนครับก็จะเป็นฝ่ายเปิดรังรับการมาเยือนของด้านคริคูมาและกับเรทราคาเมกาที่ให้มาในเกมคู่นี้เรทแรกก็อยู่ที่ราคา 0.5 ครับ ซึ่งสำหรับในคู่นี้ครับถ้าเราจะมาดูจากผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังจากเรทราคาที่เปิดมาในราคาครึ่งลูกในตอนนี้แล้ว ถ้าเป็นผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างโครินเธียนกับสถานะที่พวกเขาถูกมองว่าไปต่อ พวกเขาเองครับก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้ถึง 51% จากเกมที่เปิดมาในราคานี้ในทุกรายการ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างคิคูมาครับกับเกมที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นรอง ผลงานของคิคูมาที่ทำกำไรให้นักลงทุนได้นั้นก็ไม่ได้แย่เลยทีเดียวครับ เพราะถ้าเราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในตอนนี้แล้ว ทางฝั่งของคิคูมาก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้ถึง 49% เลยครับ และถ้าเราจะไปดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านเองครับ ผลงานจาก 5 เกมหลังสุด ก็ถือว่าฟอร์มนั้นก็หลุดไปพอสมควร ก็เพราะจากสถิติที่ออกมาในตอนนี้โครินเธียนก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น โดยที่ผลงานที่เหลือครับก็ยังเป็นการเสมอไปเพียงแค่เกมเดียวแล้วก็ยังแพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกัน ซึ่งกับผลงานใน 2 เกมหลังครับก็ยังเป็นเกมในนัดเยือนด้วยกันทั้งคู่ ที่ทางฝั่งของโครินเธียนก็บุกไปแพ้กับคูไซโลมาด้วยสกอร์ 3-0 แล้วก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านวาสโกดากาม่ามาอีกด้วยสกอร์0-2 ครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้ครับ 5 เกมหลังสุดคิคูมาก็ยังหลุดเสมอและแพ้ไปอย่างละ 2 เกมด้วยกันครับ โดยที่ผลงานในช่วงนี้คิคูมาก็ยังมีเกมที่เอาชนะคู่แข่งไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น และนั่นครับก็ยังเป็นเกมที่พวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะคูไซโลไปได้ด้วยสกอร์1-0 แต่กับผลงานใน 2 เกมหลังสุดครับคิคูมาก็ทำได้เพียงแค่บุกไปแพ้กับทางด้านวิกตอเรีย BA มาด้วยสกอร์1-2 และพวกเขาครับก็เพิ่งจะเปิดรังเจ้าให้กับทางด้านฟูมินิเซ่อาเจมาอีกด้วยสกอร์1-1 ซึ่งถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มาในตอนนี้ ราคานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา 0.5 ครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นอย่างโครินเธียน เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.90 แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างคริคูมานะครับ เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.00 ครับ และสำหรับกับกระแสทางในฝั่งต่างประเทศที่ออกมาในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอียงไปทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างคริคูมามากกว่าครับ แม้ว่าถ้าจะมาดูจากผลงานเก่าๆแล้ว ก็จะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าฟอร์มของทางฝั่งเจ้าถิ่นนั้น พวกเขาก็ยังมีฟอร์มที่ข่มทางฝั่งทีมเยือนอยู่มากกว่า แต่ถ้าจะดูจากผลงานในปัจจุบันที่ออกมากับเรทราคาที่ 0.5 ที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ต้องไปต่อนั้น มันก็น่าจะเป็นงานหนักของเจ้าบ้านอยู่พอสมควรครับ แถมในตอนนี้เองกับ 10 เกมหลังสุด เจ้าบ้านอย่างโคริเทียนก็ยังไม่สามารถกู้ฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้เลย ดังนั้นสำหรับคู่นี้ผมก็ขอวัดใจอยู่รองทางฝั่งทีมเยือนอย่างคิคุมาก็น่าจะดีที่สุดแล้วครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจะขอชี้ชัดไปที่อยู่คริคูมายกพลดับซ่านอกลาครับ และก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ เราก็มาสรุปแนวทางการชี้ชัดที่ผมและทีมงานก็ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับ โดยเกมคู่แรกครับแชมร็อคโรเวอร์จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านไวกิงเกอร์เรยวิกซึ่งกับแนวทางผมในเกมคู่นี้ครับผมให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างไวกิงเกอร์เรยวิกโดยเกมนี้ก็ให้อยู่ไปที่ราคาเสมอกัน เกมคู่ที่ 2 ครับยูเวนตูเด้จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของด้านแอตเลติโก้ มิไนโร่ซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นยูเวนตูเด้โดยกับ rate ราคานั้นก็ให้ลองไปที่ราคา 0.5 ครับ เกมคู่สุดท้ายครับโครินเธียนจะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านคริคูม่าและกับแนวทางที่ผมให้ไปในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างคริคูม่าครับกับราคาในเกมนัดนี้นั้นก็ให้เลือกลองไปที่ราคา 0.5 ครับ ก่อนที่เราจะจากกันนะครับ หากพี่ๆท่านใดมีเกมคู่ไหน ที่อยากให้ผมหาข้อมูลหรือข้อเพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยครับ ที่ Line ID @s74 ตัว หรืออีกหนึ่งช่องทางก็ยังสามารถสแกน QR Code ที่ทางทีมงานก็ได้ฝากขึ้นให้ไว้ได้ด้วยเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัย บอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ